ตกรอบ FA ครับไปไปที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราแพ้เชฟฟิลด์เวนส์เดย์ไปแบบพลิกล็อก หนึ่ง ประตูต่อ สอง นะครับ วันนี้มาคุยกันในสาลิกามาคุย Magpie Talk EP เจ็ดสิบหก นะครับ เพราะว่าเรามีคิวจะเตะบอลถ้วยอีกหนึ่งรายการในรอบ แปด ทีมสุดท้ายกับเลสเตอร์ซิตี้ในศึกคาราบาวคัพนะครับ รวมไปถึงมาอัปเดตข่าวคราวความเคลื่อนไหวในตลาดนักเตะนะครับ มุสซาดิอาบี้กลับมาเป็นข่าวกับนิวคาสเซิลอีกแล้ว ติดตามพร้อมกันใน อี พี นี้นะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ เริ่มจากหลังเกมที่เราแพ้เชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะครับ ผมคงไม่พูดอะไรมากเพราะว่าหลายๆท่านก็น่าจะได้เห็นบทวิเคราะห์แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาแล้วนะครับ แต่ว่าในมุมของผมแล้วกัน ผมรู้สึกว่าเกมที่เราแพ้เชฟฟิลด์เวนส์เดย์นั้นไม่เสียหายครับ คือที่บอกว่าไม่เสียหายเพราะว่าถ้าดูจากการจัดทัพของเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยก็พอจะเดาได้นะครับว่าฮาวน่าจะให้ความสำคัญกับเกมคาราบาวคัพที่เราผ่านมาถึงรอบ แปด ทีมสุดท้ายแล้วมากกว่านะครับ ส่วน FA CUP เป็นการหมุนเวียนตัวผู้เล่น มีแกนหลักลงไปบ้างครับ แล้วพอตอนโดนนำเนี่ยก็ส่งผู้เล่นตัวจริงลงไป ก็แสดงให้เห็นว่า เอ้ย ไม่ใช่ว่าจะมาเชือดให้ตกรอบกันง่ายๆนะ โดนนำก็เอาจริงขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับ ส่งตัวจริงลงไป แต่สำหรับผมว่าไม่เสียหายครับ ด้วยสควอตทีมด้วยขนาดทีมของเรา เราต้องยอมรับครับ ผู้เล่นสำรองยังทดแทนตัวจริงไม่ได้ ในแทบทุกตำแหน่ง ใช้คำนี้แล้วกันนะครับ ในแทบทุกตำแหน่ง คือผู้เล่นชุดสำรองเรายังแทนตัวจริงไม่ได้ แล้วเราลองหันไปดูทีมระดับท็อปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แมนเชสเตอร์ ซิตี้ แมนยูไนเต็ด ลิเวอร์พูล เชลซี อาร์เซนอล หรือแม้กระทั่ง ท็อตแนม ฮอสเปอร์ นะครับ ผู้เล่นสำรองของพวกเขามีศักยภาพมากกว่าเราเยอะครับ มากกว่าเราเยอะนะฮะ ขนาดเชลซี ผู้เล่นตัวจริงตัวสำรองถ้าไม่นับว่าเขาบาดเจ็บกันเยอะนะครับ สมมุติว่าถ้าผู้เล่นเชลซีไม่บาดเจ็บกันเยอะขนาดนี้นะครับ ตัวจริงตัวสำรองเขาคือจัดได้สองทีม แทนกันได้หมด ดีไม่แพ้กันนะครับ ส่วนของเราเนี่ยช่องว่างระหว่างตัวจริงกับตัวสำรองมันยังค่อนข้างห่างมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่ไม่มีแกนหลักอย่างไม่มีทริปเปียร์นะครับ ไม่มีบรูโน่กิมาไรส์ ไม่มีคาร์ลวิลสัน ไม่มีอัลมิรอน ไม่มีแม็กซิแมง หรือใครก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ มันทำให้ทีมยวบลงไปครับ ยวบลงไปแบบเห็นได้ชัด คือวิธีการเล่นหรือว่าสไตล์การเล่นเนี่ยยังคงเป็นไปตามที่ฮาวเซตระบบเอาไว้ แต่ประสิทธิภาพมันดีไม่เท่าเดิม พอมันดีไม่เท่าเดิม โอกาสเยอะแต่จบสกอร์ไม่ได้ เปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้ อยากจะเคกะโหลก คริสวูดกับจาคอบเมอร์ฟี่เหลือเกินในเกมที่ผ่านมา แต่ก็ต้องทำใจครับ ก็ต้องยอมรับว่าคือมันได้แค่นี้ครับ ในเมื่อนักเตะมันได้เท่านี้ เราก็ต้องยอมรับสภาพไป แล้วก็ต้องให้เครดิตกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ด้วยว่าพวกเขาเล่นดีจริงๆนะครับ วิ่งสู้ฟัดทุกจังหวะกัดไม่ปล่อยนะครับ ก็อย่างที่เห็นครับ เมอร์ฟี่คิดอะไรไม่ออกจริงครับ เหมือน คือคงได้เท่านี้อะฮะก็ก็ไม่อยากจะไปโทษอะไรมากนะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนก็บ่นเมอร์ฟี่กันมาหมดแล้วนะครับก็ได้เท่านี้แหละครับยอมรับสภาพไปเช่นเดียวกับคริสวูดนะครับโอ้โหโอกาสที่ หลุดเดี่ยวเข้าไปท้ายเกมแล้วยิงข้ามคานไปแบบไม่น่าเชื่อนี่ผมผมอยู่ท่านี้เลยกุมหัวเลยนะครับแต่ก็อ่ะ ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าศักยภาพทีมของเรามันได้เท่านี้ก็ต้องยอมรับกันต่อไปแล้วก็ต้องใช้เวลาในการปรับปรุงทีมนะครับดูแมนซิตี้สิครับกว่าที่เขาจะมีทุกวันนี้ได้กว่าที่ผู้เล่นทั้งตัวจริงตัวสำรองจะทดแทนกันได้เนี่ยมันใช้เวลามาตั้งกี่ปีนะครับของเรานี่เพิ่งจะเทคโอเวอร์มาได้แค่ปีสองปีเท่านั้นเองนะครับส่วนอีกหนึ่งประเด็นครับอแลงแซงแม็กซิแมงที่ว่ากันว่ามีโอกาสจะลงเป็นสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงในเกมกับเวนส์เดย์แต่ปรากฏว่าหายครับไม่มีชื่อทั้งตัวจริงและตัวสำรองแล้วก็มีข่าวลือว่าเอ๊ะมีปัญหากับเอ็ดดี้ฮาวหรือเปล่านะครับเรื่องนี้แม็กซิแมงก็ออกมาโพสต์สตอรี่ ไอ จี เองนะครับว่าไม่ได้ไปไหนนะครับมีมีปัญหาการป่วยจริงๆนะครับโพสต์เองนักเลงพอนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าแม็กซิแมงจะสามารถกลับมาในเกมคาราบาวคัพทันหรือไม่นะครับหรือต่อให้กลับมาเนี่ยผมเชื่อว่าแมงก็น่าจะเป็นสำรองไปก่อนนะครับเพราะว่าถ้าดูจากเกมก่อนหน้านี้นะครับที่เสมอกับอาร์เซนอลหรือเสมอกับลีดส์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ดูแม็กซิแมงยังต้องใช้เวลาในการจับจังหวะปรับจูนกับเพื่อนร่วมทีมเพราะว่าหายไปนานพอสมควรนะครับสรุปแบบนี้ เอฟ เอ คัพตกรอบไปมุมผมผมไม่ซีเรียสครับคือด้วย squad ทีมเราไม่สามารถลุ้นทุกถ้วย ได้อยู่แล้วนะครับและถือเป็นการทดสอบทีมด้วยนะครับว่าถ้าเรามีโปรแกรมกลางสัปดาห์สมมุติว่าฤดูกาลหน้าเราได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปไม่ว่าจะเป็นยูโรป้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือว่าคอนเฟอเรนซ์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเราจะไหวไหม ซึ่งนั่นก็บ่งบอกแล้วครับว่า squad ทีมแบบนี้ถ้าไปเล่นบอลยุโรปไม่ไหวแน่ครับแล้วเผลอๆมันจะกระทบกับเกมในลีกของเราด้วยนะครับทีนี้เกมต่อไปครับนั่นก็คือเกมที่นิวคาสเซิลจะเจอกับเลสเตอร์ในรอบแปดทีมสุดท้ายคาราบาวครับอันนี้สำคัญครับสภาพทีมของนิวคาสเซิลนะครับตอนนี้ก็ได้รับข่าวดีนะอเล็กซานเดอร์อิซักที่เกมที่แล้วเนี่ยกลับมาลงเล่น สี่สิบห้า นาทีในศึก เอฟ เอ คัพนะครับก็หายเจ็บเรียบร้อยแล้วนะครับคาดว่าเกมในคาราบาวคัพเนี่ยก็จะมีส่วนร่วมเช่นกันนะครับส่วนคาร์ลวิลสันก็กลับมาแล้วเหมือนกันนะครับก็อยู่ที่เอ็ดดี้ฮาวแล้วแหละครับว่าจะใช้ทั้งคู่ลงสนามพร้อมกันไหมหรือว่าใครครึ่งแรกใครครึ่งหลังนะครับจะมีการโยกขยับตำแหน่งอะไรหรือเปล่านะครับส่วนแม็กซิแมงต้องรอก่อนนะครับว่าตกลงแล้วหายป่วยหรือยังนะครับแต่ดูทรงครับจากคำสัมภาษณ์ของเอ็ดดี้ฮาวซึ่งเดี๋ยวเราจะมาฝากกันด้วยเนี่ยนะครับคือจัดเต็มแน่นอนเอ็ดดี้ฮาวจัดเต็มกับเกมคาราบาวคัพแน่นอนนะครับผมเชื่อเหลือเกินว่าแฟนๆเองก็หวังครับคือจุดเริ่มต้นหนึ่งที่หวังว่าจะเป็นนิมิตหมายอันดีคือถ้าเราได้แชมป์ฟุตบอลถ้วยรายการอะไรก็ได้ครับ ผมว่านี่แหละมันจะทำให้ จิตใจแฟนๆทูนามี่มันยิ่งพองโต นี่คือหมุดหมายอันดีนะครับว่าเรากำลังอยู่ในยุคเปลี่ยนผ่านไปสู่ความสำเร็จที่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับถ้าได้แชมป์คาราบาวครับอันนี้สมมุตินะปีนี้ได้แชมป์คาราบาวครับแล้วได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปไม่ว่าจะทัวร์นาเมนต์ไหนก็แล้วแต่เนี่ยโอ้โหแค่นี้ผมถือว่าประสบความสำเร็จเกินคาดมากๆนะครับทีนี้ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นชุดใหญ่ครับโป๊ป ทริปเปียร์ แชร์ บอตแมน เบิร์น บรูโน่ กิมาไรส์ ลองสตาฟ วิลล็อก อามิรอน วิลสัน และโจลินตันครับน่าจะเป็นชุดนี้นะครับส่วนฝั่งของเลสเตอร์โอ้โหยวบยาบเลยครับเพราะว่าตัวหลักขาดเพียบเลยครับเจมส์ แมดิสันที่มีข่าวกับเราก็ยังเจ็บอยู่นะครับดิวส์เบอรี่ฮอลล์ จอห์นนี่ อีแวนส์ ซูมาเร่ ริคาโด เปเรรา จัสติน เดนิส แพรต เรนเบอร์ทราเจ็บหมดเลยครับซึ่งกุนซืออย่างเบรนแดน โรเจอร์สก็บอกว่าน่าจะส่งทีมชุดเดียวกันกับที่เอาชนะจินนิงแฮม หนึ่งศูนย์ ในเกม เอฟ เอ Cup นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าสับขาหลอกหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอติดตามกันนะครับส่วนเอ็ดดี้ฮาวครับได้พูดก่อนเกมคาราบาวครับเอาไว้นะครับบอกว่านี่คือหนึ่งในเกมที่ใหญ่ที่สุดของเราในฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้มันมีความหมายพิเศษเราเข้าใจดีครับเราต้องการสิ่งที่เรามีทุกเกมเวลาที่เราลงเล่นในบ้านนั่นก็คือบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมและสภาพแวดล้อมที่ทีมนั้นจะสามารถทำผลงานได้ดีเราจะพยายามเต็มที่เพื่อคว้าชัยชนะให้ได้โดยเฉพาะช่วงหลังถ้วยคาราบาวครับตอนนี้มีความสำคัญเพิ่มขึ้นมากๆบทสัมภาษณ์ของเอ็ดดี้ฮาวบ่งบอกแล้วนะครับว่าเราเอาจริงครับเอาจริงแน่นอน ที่ฮาวบอกว่านี่คือหนึ่งในเกมที่ใหญ่ที่สุดผมเห็นด้วยครับเราต้องเอาจริงครับกับคาราบาวครับในลีกถามว่าเรามีลุ้นไหมมีลุ้นครับในลีกก็ต้องจัดเต็มเหมือนกันแต่ลีกคือการแข่งขันระยะยาวครับดูกันไปยาวๆเราอาจจะติด top four ก็ได้ครับไปเล่น ยู ซี แอล ใครจะไปรู้หรือตกลงมาไปยูโรป้าไปคอนเฟอเรนซ์หรืออาจจะไม่ได้ไปไหนเลยครับแต่แค่นี้ก็ถือว่าทีมมีพัฒนาการที่ยอดเยี่ยมมากๆแล้วผมพอใจแล้วครึ่งฤดูกาลได้เท่านี้ผมพอใจแล้วนะครับอย่าให้ตกคือคิดว่าถ้าตกเนี่ยคงตกไป นิดหน่อยคงไม่ถึงขนาดกราวรูดไปหนีตกชั้นอันนั้นคงเป็นไปได้ยากแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้มาตรฐานแล้วก็ระบบทีมเราดีมากๆนะครับนอกจากนี้ครับฮาวก็บอกว่าทีมจะได้วิลสันและนิกโป๊ปกลับมาลงเล่นได้อีกครั้งครับส่วนแม็กซิแมงต้องรอเช็คความฟิตครับขณะที่ Chronicle Live ครับได้เผยแพร่บทสัมภาษณ์ของอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับห่างหายจากการลงสนามให้นิวคาสเซิลไปนานมากนะครับตั้งแต่กันยายนนู่นเลยนะครับอิซักก็ยอมรับว่าเขาขาดความเฉียบคมอันนี้เห็นด้วยครับคือเกมที่เจอกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์เนี่ยเขาน่าจะมีอย่างน้อยหนึ่งประตูนะในความเห็นของผมนะคือหลุดเข้าไปยิงเนี่ยสองครั้งแต่ว่าติดเซฟหมดเลยนะครับย้อนกลับไปเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเปิดตัวกับนิวคาสเซิลได้แบบฮือฮามากค่าตัวก็แพงแล้วลงเล่นก็ยิงได้เลยในเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลนะครับเห็นถึงความเฉียบคมการหาพื้นที่นะครับแต่ว่ารูปร่างยังเป็นปัญหาอยู่หรือเปล่านี่หลายคนสงสัยว่าดูบอบบางไปไหมกับเกมที่ต้องปะทะกันหนักๆในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างนี้นะครับเจ้าตัวก็บอกนะครับว่าเขาก็หวังว่าการที่ได้ลงเล่น สี่สิบห้า นาทีที่เกมกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์เนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อเขาก่อนที่สโมสรจะมีโปรแกรมเจอกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วเขาก็คิดว่านี่จะเป็นโอกาสที่เขาจะสามารถทำประตูได้อีกครั้งหนึ่งแต่นี่คือวิถีฟุตบอลครับและอิซักก็หวังว่าจะได้รับโอกาสมากขึ้นในเกมที่เจอกับเลสเตอร์อะถ้าดูจากบทสัมภาษณ์แปลว่าเขามีความกระหายที่อยากจะลงเล่นที่อยากจะลงไปยิงนะครับดูจากการเคลื่อนที่แล้วอ่ะผมบอกแบบนี้นะ ผมขอนะ เอาอีซักลงเถอะนะคริสวูดเอามาพักก่อน ก่อนหน้านี้วูดได้โอกาสเยอะแล้ว ช่วงที่วิลสันกับอีซักสลับกันเจ็บนะฮะวูดขอเถอะมาอยู่ข้างมาอยู่ข้างสนามก่อนนะให้อีซักหรือวิลสันลงไปก่อนนะครับเป็น สอง ตัวเลือกแรกก่อนแล้วกันนะครับนอกจากนี้ครับอีซักก็โดนนักข่าวถามนะครับว่าเขามีเป้าหมายที่จะยิงกี่ประตูในใจในฤดูกาลนี้หรือไม่นะครับหลังจากที่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเจ้าตัวยิงไป สิบสาม ประตูทั้งกับสโมสรและทีมชาตินะครับอีซักบอกว่าผมยังไม่มีเป้าหมายส่วนตัวจริงๆนะผมแค่โฟกัสไปทีละเกมและจะพยายามทำให้ดีที่สุดและทำประตูให้ได้ผมอยากทำประตูหรือแอสซิสต์ให้ได้ทุกเกมแต่ผมยังไม่ได้มองไปข้างหน้าไกลขนาดนั้นเราต้องโฟกัสไปทีละเกมและเก็บสามแต้มให้ได้ในแต่ละสัปดาห์แล้วเราจะมารอดูกันว่าเป็นอย่างไรเมื่อเราเข้าใกล้ตอนจบของฤดูกาลนักข่าวถามต่อนะครับว่าเป้าหมายของทีมในการกลับไปเล่นฟุตบอลยุโรปอีกครั้งอีซักตอบว่าแน่นอนครับเราทุกคนต้องการไปให้ไกลที่สุดและผมคิดว่าวิสัยทัศน์ของสโมสรต้องอยู่ในระดับนั้นอย่างแน่นอนขณะที่คีแรนทริปเปียร์ครับก็ได้รับการเสนอชื่อครับให้เป็นหนึ่งในนักเตะที่มีลุ้นติดทีมยอดเยี่ยมแห่งปีของเกม ฟีฟ่า ยี่สิบสาม นะครับคือทริปเปียร์โดดเด่นจริงๆนะครับคือผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะผมเป็นแฟนนิวคาสเซิลก็เลยได้ดูทริปเปียร์เล่นบ่อยหรือว่าอะไรหรือเปล่าไม่อยากจะเข้าข้างแต่เด่นจริงๆนะครับทริปเปียร์เป็นแบ็คขวาในพรีเมียร์ลีกที่โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นมากๆทั้งรุกทั้งรับแล้วก็ยังมีลูกทีเด็ดจากเซตพีซแล้วก็ลูกฟรีคิกอีกด้วยนะครับแต่ว่าพูดถึงเซตพีซของเรานี่ยังไม่ค่อยเข้าเป้านะครับโอกาส bomb เข้าไปนี่เยอะนะครับแต่ว่าเปลี่ยนเป็นประตูยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับอ่ะช่วงนี้มาติดตามข่าวคราวในตลาดซื้อขายนักเตะกันหน่อยครับในช่วงสาลิกาทรานสเฟอร์ครับการันคูครับกองหน้าดาวรุ่งชาวออสเตรเลียวัย สิบแปด ปีที่ย้ายมาอยู่กับนิวคาสเซิลเรียบร้อยเนี่ยก็จะออกไปหาประสบการณ์แบบยืมตัวกับทีมฮาร์ตส์ลีกสูงสุดในสกอตแลนด์ก่อนนะครับแม้ว่าจะมีทีมเรดดิ้งในศึกแชมเปี้ยนชิพครับอยากจะยืมตัวเหมือนกันแต่การันคูเลือกจะไปฮาร์ตส์นะครับที่ตอนนี้อยู่อันดับสามของ Scottish Premiership นั่นเองนะครับขณะที่สื่อบิลของเยอรมันก็รายงานว่านิวคาสเซิลพร้อมที่จะคว้าตัวมูซาเดียบี้ครับปีกขวาตัวจี๊ดของไบเออร์เลเวอร์คูเซนในช่วงซัมเมอร์นี้ครับมาอีกแล้วครับข่าวกับเดียบี้มาอีกแล้วครับเนี่ยฮะมาตลอดแล้วย้ำนะครับอันนี้เป็นข่าวว่าจะซื้อในช่วงซัมเมอร์ไม่ใช่เดือนมกราคมนี้นะครับคือเดียบี้เนี่ยมีข่าวกับเราตลอดเวลาแล้วฤดูกาลนี้เขาก็ยังโชว์ฟอร์มได้อย่างเปรี้ยงปร้างครับยี่สิบสองนัดยิงไปแปดประตูกับสี่แอสซิสต์เหลือสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบห้า หมายความว่าถ้าจบฤดูกาลนี้สัญญาเหลือสองปีค่าตัวอาจจะลดลงมาอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับแต่ผมอยากจะชวนเพื่อนๆคุยนะครับว่าเพื่อนๆคิดว่าเดือนมกราคมนี้ตลาดนี้เราจะได้ใครมาเพิ่มไหมฮะคือณวันนี้ที่ผมอัดคลิปเนี่ยสิบมกราคมแล้วผ่านมาสิบวันแล้วเงียบกริบเลยเงียบกริบเลยนะฮะแต่ก็อยากจะแอบหวังนิดนึงนะครับว่าในช่วง สิ้นเดือนน่าจะมีดีลอะไรบางอย่างเข้ามาก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ตรงนี้น่าสนใจ ผมยังหวังว่าจะมีนะ อย่างน้อย หนึ่ง คนหรือ สอง คนนะครับ ยังหวังนะ หนึ่งถึงสอง คนนะครับ ไม่รู้เนี่ยช่วง แมดิสันเจ็บแอบไปคุยแอบไปดีลอะไรกันหรือเปล่านะครับ อันนี้หวังนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ใครเลยก็ไม่แหมแต่ถ้าไม่ได้ใครเลยเนี่ยผมยอมรับนะว่าผมผิดหวัง เพราะว่าด้วย squad ทีมเนี่ยจะให้เปลี่ยนคริสวูดเมอร์ฟี่ลงไปเป็นตัวทีเด็ดคือ พอดีกว่า นะพอดีกว่า ขอขอสักสองคนนะ หนึ่งถึงสองคนนะ ถ้าได้หนึ่งคนเฉยๆ ถ้าได้สองคนโอเค ถ้าไม่ได้เลยผิดหวัง เพื่อนๆคิดเห็นยังไงแสดงความเห็นกันมาหน่อยนะครับนอกจากนี้ครับมีสื่อของฝรั่งเศสครับบอกว่านิวคาสเซิลสนใจคว้าตัวมิดฟิลด์ดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปีจากทีมแรนส์ในลีกเอิง ชื่อน่าจะอ่านว่าดิเซเร่ดูเอหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจนะครับเป็นฝรั่งเศสนะดูทรงแล้วนะครับเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกครับลงเล่นในลีกเอิงไป สิบเอ็ด นัด ส่วนมากเป็นตัวสำรองแต่ว่าลงมายิงได้ สอง ประตู ติดทีมชาติฝรั่งเศสชุด ยู สิบเก้า นะครับอายุแค่ สิบเจ็ด เองนะครับถ้าย้ายมาก็อาจจะต้องไปเริ่มกับทีมสำรองเพื่ออนาคตไปก่อนนะครับ นอกจากนี้ครับสื่อสเปนบ้างครับรายงานว่านิวคาสเซิลสนใจแบ็กซ้ายดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีของบาร์เซโลนาอเลฮันโดร บัลเด้ครับที่จะหมดสัญญาในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับแต่ว่าโอ้ดีลนี้นี่ผมไม่ค่อยอยากจะเชื่อเท่าไหร่นะครับเพราะว่าบัลเด้เป็นตัวหลักของบาร์ซ่าในปีนี้แทบจะขึ้นมาแทนคอร์ดี้อัลบ้าแล้วก็ว่าได้นะครับลงเล่นไป สิบเก้า นัดทำไป สาม แอสซิสต์มีชื่อติดทีมชาติสเปนไปบอลโลกอีกต่างหากนะครับอืม ดีลนี้ผมว่ายากยากมากๆนะครับบัลเด้กับนิวคาสเซิลดูแล้วน่าจะเป็นไปได้ยากจริงๆแต่กับข่าวที่ออกมาทั้งหมดเนี่ยเรามีแต่ข่าวกับดาวรุ่งก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าทีมงานของเราบอร์ดของเราสตาฟโค้ชของเรานั้นมองไปถึงอนาคตมากขนาดไหนมองไปไกลมองแผนระยะยาวมากขนาดไหนนะครับอันนี้ผมเห็นด้วยนะครับไม่ต้องรีบครับแค่ที่เป็นอยู่นี่ก็เกินคาดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสร้างทีมไปยาวๆครับรอได้ครับแฟนนิวคาสเซิลรอมานานแล้วครับรออีกนิดนึงจะเป็นไรไปนะครับ ปิดท้ายครับด้วยข่าวของหนึ่งคนที่เชื่อว่าเป็นขวัญใจแฟนนิวคาสเซิลนะนั่นคือสตีฟบรูซครับ <laughs> ขวัญใจไหมฮะอดีตกุนซือของนิวคาสเซิลวัย หกสิบสอง ปีครับมีข่าวว่าเตรียมอำลาวงการหลังคุมทีมมา ยี่สิบห้า ปีนะครับล่าสุดบรูซที่ตกงานนะครับหลังจากที่ออกจากทีมเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเมื่อปีที่แล้วนอกจากนี้ครับบรูซได้พูดถึงเอ็ดดี้ฮาวด้วยนะครับบอกว่าผมบอกเจ้าของนิวคาสเซิลแล้วนะผมคิดว่าฮาวนี่เป็นผู้จัดการหนุ่มที่ดีมากๆผมยินดีที่จะบอกว่าเขาได้งานแล้วผมดีใจที่เห็นเขาทำผลงานได้ดีมากกับนิวคาสเซิลตอนนี้นะครับแต่ว่าแฟนบอลก็เข้าไปแซวกันเยอะนะครับบอกว่าถ้าใครยังจำกันได้เนี่ยตอนที่ฮาวมาคุมทีมแทนบรูซเนี่ยบรูซยังบอกเลยนะไปเอาคนที่ทำบอลมัดตกชั้นมาแทนเขาได้ยังไงมันไม่ให้เกียรติไม่เคารพกันแหมตอนนี้กลายเป็นว่าพูดอีกอย่างเอาไม่เป็นไรอะไรที่มันแล้วไปแล้วก็แล้วกันไปแล้วกันนะครับบรูซก็ไปดีแล้วนะครับก็จะวางมือก็วางก็เถอะนะฮะเพราะว่าช่วงหลังมาเนี่ยไปคุมทีมไหนก็ไม่ประสบความสำเร็จเลยนะครับจำไม่ได้เลยว่าสตีฟบรูซเนี่ยผลงานการคุมทีมที่เขาประสบความสำเร็จกับทีมไหนบ้างนะครับเพราะฉะนั้นก็ออกไป หยุดพักผ่อนอยู่บ้านแล้วก็ใช้เงินอย่างมีความสุขในช่วงบั้นปลายชีวิตแล้วกันนะครับ นี่คือทั้งหมดของสาลิกามาคุยใน อี พี นี้ครับ เพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามมาพูดคุยกันได้นะครับ ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube สวัสดีครับ